เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วไอคอนเป็นแบบนี้ ใน XD เขาทำกันยังไง ไปชมกันครับ ในขั้นตอนแรก หาโหลดรูปไอคอนเมฆมาก่อนครับ ผมเลือกเว็บไซต์ XD Guru นะครับ ไปโหลดมา 2 จากนั้นคลุม คลิกขวา เลือก Make Compass นะครับ ในที่นี้ผมจะจินตนาการว่าอันนี้คือหน้ากระดาษแผ่นที่ 2 เราจะทำแผ่นแรกก่อนนะครับ
หลังจาก compile เสร็จ มาที่ complement นะครับ มาลง default state กดบวก เลือก hold state อันนี้แผ่นคือแผ่นหน้าที่2ของเรา เราจะต้องกลับไปทำแผ่นหน้าแรกก่อนนะครับ มาที่ default state กดคลิก เม็ดฝน มาตรง layer ขอไปครับ จากนั้นคลิกที่ layer ครับ กดคลิกที่รูปอีกครั้งหนึ่งโอเค ดันลูกศรขึ้น มันเกย แก้ไขครับ เอา34ไว้ใต้33นะครับ ซ่อนไป ขยับเมฆลงมา กดกลับมาที่การตั้งค่านะครับ มา holder คลิก เอา34ที่เป็นเม็ดฝนลงมา คลิก33คลิกเมฆก้อนเล็ก ดันออกไป จากนั้นไปที่ prototype เอ้ยขอกดที่ default มาที่ prototype กดที่ default state จากนั้นดูการตั้งค่า อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมเป็น 0.4 จากนั้น preview กด preview ก็จะได้หน้านี้นะครับ จากนั้นลองมาไปคลิก แค่นี้ครับ การทำไอคอน pop up เวลาเมาส์ไปชี้